คุณจักรนะเล่น yuri ได้ดีครับ แต่เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยมานะครับแกน่าจะไปโผล่เกมอื่นแล้วหรือเปล่าไม่รู้ครับ มาครับ เดี๋ยวเจอแก๊ง Super Storm นะ
Player defeated.
จบเกมนี้เนี่ยคุณโตโน่ต้องไปใส่ SS ข้างหน้าด้วยนะครับ อ้าวโตโน่ไม่กลางครับ ไม่กลางครับคืออะไรครับโอ้ยเสียหายครับแบบนี้ เนี่ยครับกลางช้าครับมาครับสีฟ้าคุณโตโน่เยอรมนีตรงกลางสีน้ำเงินนะ คุณนกครับเป็นเยอรมนีเหมือนกันนะ ด้านล่างครับคุณตู่ครับเป็นอิรักครับสีแดงฮะฝั่งขวาครับ สีชมพูครับคุณเวปปี้เป็นฝรั่งเศสครับตรงกลาง อันเรียวครับเป็นอิรักครับและด้านล่างสุดครับ พี่ขุนของเราฮะสแตเวย์ครับ สีเหลืองครับเป็นรัสเซียครับโอ้โหแล้วแกได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้รัสเซียด้วยนะได้โซเวียตทีมถนัดด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับ เกมนี้จะใช้เวลากี่นาทีครับ เนี่ยครับ หมาวิ่งกันว่อนไปหมดครับ ถ้าเล่นกับnew player นะครับก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยมีหมาหรอกครับไม่ค่อยใช้กัน แต่ถ้าเรามาดูพวก pro player เล่นเนี่ยจะเห็นว่าหมานี่เยอะมากนะครับและค่อนข้างสำคัญด้วยนะครับ นี่ครับดูครับวิ่งวนไปใหญ่ครับ นี่หมาคุณโตโน่หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ นี่ครับ แล้วหมาสีส้มอยู่นี่ โอ้ยมาแล้วครับนี่ครับ ตัวทำลายหมาครับนี่ครับดูโอ้ดีตะตู่มาครับตะตู่มาแล้วยังไงต่อ ล่อแมงมุมหรือเปล่า ล่อแมงมุมแล้วโอ้ยเนี่ยครับเนี่ยครับจะเอาให้ได้โอ้ยได้ครับได้ครับเนี่ยครับโอ้ยคุ้มหรือเปล่าเนี่ย แต่เมื่อกี้โดนไปเท่าไหร่ครับ engineer 3ตัว 1,500 รถอีกคันหนึ่ง 2,100 ฐานรถถัง 2,000 เองนะ นะครับ แต่ก็ถือว่าทำให้ฝั่งนู้นชะงักการเจริญเติบโตครับรถถังก็จะได้ช้าไปอีกหนึ่ง step นะครับ รถถังก็จะได้ช้าไปอีกหนึ่ง step นะครับอุ้ยแล้วแมงมุมเข้าครับ ว่ายังไงครับ เอาให้คนยิงจะยิงทันหรือเปล่าครับเนี่ย นั่นแหละครับยิงแล้วครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูครับว่ายังไงต่อครับน้องนกครับ โอ้ยพยายามจะเอาแมงมุมมาเข้าครับต้องรอหันหลังนะจ๊ะ ถ้าหันหน้าเข้าไม่ทันหรอกครับ มีปืนนะครับรถแร่โซเวียตมีปืนนะครับ จะมาเอาแมงมุมเข้าง่ายๆไม่ได้ครับปืนกลนี่ต่อต้านแมงมุมโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ แล้วไปอีกแล้วครับอีตาตู่ แกจะไม่เล่นอย่างอื่นเลยหรือไงครับเนี่ย ดูครับเนี่ยครับดูครับจะเอาให้ได้ครับไม่ได้ครับรอบนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ สงสัยต้องเปลี่ยนทางไปมั่งนะครับ นี่การกันรถตุ๊กๆนะฮะหรือว่า flak track นะครับ ใช้แมงมุมนะครับเนี่ยพี่ขุนใช้แมงมุมครับในการป้องกัน ส่วนด้านบนตรงนี้ครับเนี่ยครับดูครับ เขามาสร้างป้อม ปืนกลนะ pillbox ตรงนี้โอ้ยแล้วเขา random ได้ฝรั่งเศสครับ คุณเวปปี้ครับ โอ้ยดูเล่นครับ โอ้ได้เลยลำบากแล้วครับ แบบนี้ แหกหมดครับ เนี่ยครับเดี๋ยวต้องได้ดูแก้มือสักเกมหนึ่งครับแต่เกมนี้จะลำบากครับ ฝั่งขวาเขา random ได้ฝรั่งเศสนะครับ แล้ว map ทัวร์อียิปต์นี่เล่นฝรั่งเศสนี่โอ้ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับดูครับ ไปอีกแล้วครับ ไปได้หรือเปล่าครับเนี่ยครับกำลังเล็งอยู่ครับโอ้น่าจะได้ด้วยครับ เดี๋ยวดูครับ มาแล้วครับ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมไม่เห็นแต่มี pillbox อยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยครับมี pillbox อยู่ตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยครับ เนี่ยแหละครับ อย่าเผลอพี่บอกเลย ว่าอย่าเผลอครับเนี่ยครับแล้วอยู่ดีจะมาวิ่งเข้าตรงนี้เฉยแล้วยังไงต่อล็อกหลบ ได้บ้านไปหนึ่งหลังครับอิตาตู่ครับตู่ไฟแนนซ์ครับ ทำเกมเรียบร้อยอุ้ยแล้วตรงนี้ครับ คุณโตโน่ครับทำได้ดีครับ โอ้สอยฐานรถถังพี่ขุนเฉยครับแต่น้องนกครับวิ่งโฉบไปโฉบมาโฉบไปโฉบมา แล้วอีตาตู่ต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับโป๊ะป้าเนี่ยครับฝั่งนู้นเขา Rocketeer เข้ามาแล้วนะครับ โอ้ยแล้วดูครับอยู่ดีๆบ้านหายครับ คุณเวปปี้ครับอย่างนี้ออก Grand Cannon อีกไม่ได้แล้วครับ ออก Grand Cannon อีกไม่ได้แล้วครับโอ้ถือว่าอีตาตู่นี่ทำได้ดีครับถ้าเกมนี้ชนะนี่ต้องให้แก MVP ครับ เพราะว่าจุดสำคัญคือตัว Grand Cannon เนี่ยครับ แล้วดูครับพี่ขุนครับ เนี่ยครับโอ้ไม่มีพลังงานครับนก เดี๋ยวดูว่ายังไงต่อครับฝั่งนี้เล่นสาย Rocketeer ครับ คืออย่างที่บอกครับคือความสามัคคีความเข้าใจกันนะ แล้วก็ มันเป็นเรื่องของแผนการครับถ้าเราเลือกที่จะเล่นแผนการไหนอะไรเงี้ยต้องมาดูว่าจะสำเร็จไหมนะครับเนี่ยครับโตโน่พยายามจะเอารถถังไปอัดครับแต่มันสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ครับน้องๆจะเอา Rocketeer ไปก็สู้ไม่ได้ครับ ด้านล่างคุณตู่จะเอา Rhino มาก็สู้ไม่ได้ครับ สุดท้ายน่าจะจบที่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะ ข้อเสียของเราคือเราไม่ได้คุยกันครับเดี๋ยวต่อไปคงอาจจะต้องมีการ เชิญเข้ามาในห้อง Discord ก่อนครับแล้วก็พูดคุยแผนการกันให้ดีครับก่อนที่จะลงเล่นแบบนี้ครับ จะได้เล่นให้มันสนุกสนุกครับคนดูก็ได้ดูเพลินๆนะฮะแล้วมาแล้วครับเนี่ยครับดูครับ มา Battle Fortress ครับแต่แพ้ Rocketeer โดยตรงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับดู แพ้ Rocketeer โดยตรงอยู่แล้วครับยิง Rocketeer ไม่เข้าครับนั่นแหละครับ เนี่ยครับ ถ้าไปยืนสู้ Rocketeer นี่สู้ยากหน่อยนะครับเพราะเกราะมันบางครับ ฝั่งนี้ว่าไงครับโอ้ยตะตู่มันยึดบ้านพี่ขุนอีกเหรอ โอ้ยแสบจริงครับดูครับ พี่ขุนเหลือแต่คนแล้วครับ <laughs> โอ้โห จะไปอีกชุดด้วยครับเนี่ยดูครับ โอ้ยแสบจริงครับ นี่ครับดูครับไปอีกแล้วครับ พี่ขุนเผลอไม่ได้นะแล้วดูอีตู่ดูครับรู้ชำนาญเส้นทางครับดูครับ ชำนาญเส้นทางครับดูครับนี่ครับ แหวกกลางไปแล้วครับจะไปเข้าตรงนี้ Iron Curtain หรือเปล่าบ้านด้วยหรือเปล่าอะไรอีกดูครับเนี่ยครับรถถังโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ตู่ไฟแนนซ์ เป็นยังไงเล่าตู่ไฟแนนซ์นะครับ โอ้แสบจริงครับมาสายเดียวเลยครับ เผลอไม่ได้ครับเผลอผมยึดครับ นี่ครับดู เผลอเมื่อไหร่ผมยึดคุณแน่ มาอีกแล้วครับแมงมุมครับ แล้วจะเข้าเลยครับจังหวะเดินนี่ครับใช่ครับจังหวะเดินนี่แหละครับ หมาด้วยครับนี่ครับ ไม่ได้ครับ น่าจะไม่ไหวครับน่าจะไม่ไหวครับโอ้พี่ขุนแกเอาคนมาเยอะเกินครับมาพร้อมรถถังรถแร่ครับ ไม่ไหวครับแบบนี้เอารถแร่มารับ damage ก่อนครับ คุณโตโน่ด้านบนก็น่าจะไม่ไหวครับนี่ครับแล้วรถถังของทางคุณอันเดรียวครับ ได้ฟาร์มยาวๆครับโอ้แต่ฝั่งนี้จะบอกสีไม่ถลอกก็ไม่ได้ครับแหกไปเยอะเหมือนกันครับนี่ครับเกือบจะหมดทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเลยครับ โอ้เอาเรื่องครับ แบบนี้ก็เอาเรื่องครับอย่าเผลอครับบอกได้เลยครับเจอตู่ไฟแนนซ์ โอ้ยแต่ชุดนี้ต้องยอมแกครับเนี่ยครับมาพร้อม Iron Curtain นะ ไม่เป็นไรครับถือว่าทำได้ดีครับเกมนี้ครับสนุกครับ
Player defeated.
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ก็ เป็นรองอยู่เยอะครับทางด้านของตัวผู้เล่นนะฮะ แต่พอเล่นออกมาแล้วเนี่ย เราไปโดนฝรั่งเศสด้วยครับ random มาได้ฝั่งนู้นได้ฝรั่งเศสด้วยครับก็เลยอย่างที่เห็นนะครับ
Player defeated.
ยากนิดหนึ่งครับยากนิดหนึ่ง โอเคครับอ่านคะแนนให้กำลังใจกับทั้ง2ทีมด้วยนะฮะ Galaxy นะครับแก๊งนะครับ GG Unreal นะฮะ 110,000 คะแนนนะฮะ Galaxy แก๊งเว็บปี้นะครับ 89,000 คะแนนนะฮะ Galaxy แก๊ง Stay ครับ 69,000 คะแนนนะฮะคุณตู่เอาไทยครับ 27,000 คะแนนคุณโตโน่ 25,000 คะแนนและน้องนกครับ 24,000 คะแนนครับแก๊ง Super Storm แก๊งครับ